แต้ว ณฐพรรีบเคลียร์ หลังดราม่าไปเที่ยวกับแฟนจนลืมวันเกิดแม่ เจอทัวร์ลงอีกแล้ว สำหรับนางเอก แต้ว ณฐพร หลังเดินทางไปดูบอลและเที่ยวอังกฤษกับหวานใจ ณัย ประณัย แต่ถูกชาวเน็ตแซะว่า อยู่ในช่วงวันเกิดแม่แท้ๆแต่กลับไม่พาแม่ไปเที่ยวด้วย ซึ่งแต้วอธิบายเรื่องนี้ว่า ที่มีดราม่าคนติงว่าไปเที่ยวไม่พาแม่ไปด้วยนั้น เป็นทริปไปทำงาน เดินทางไปหลายที่ และมีปัจจัยหลายอย่างที่แม่ไปไม่ได้ แต่ก็คุยกันวิดีโอคอลหากันตลอด กลับมาก็ไปกินข้าว ห่วงแม่ดูแลแม่ตลอด ใครที่ติติงมาก็น้อมรับ ถ้าใครเป็นห่วงเจตนาดีก็ขอบคุณ ก็จะปรับปรุง แต่ถ้าเขาต้องการจับประเด็นให้เป็นเรื่องอันนี้อยู่ที่เขา คงทำให้ถูกใจทุกคนไม่ได้ ส่วนความรักจะมีข่าวดีหรือยัง แต้วได้ตอบว่ายังไม่รีบร้อน ปล่อยไปตามธรรมชาติ เพราะชอบแบบออร์แกนิก ไม่แต่งเติมอะไร ไม่ได้ตามเทรนด์ใครด้วย ส่วนถ้าเขาคุกเข่าขอแต่งจะเป็นอย่างไร แต้วได้ตอบว่าตอนนี้ยังตอบไม่ได้ ต้องรอให้ถึงโมเมนต์ในวันนั้นก่อนว่าจะรู้สึกอะไร แต่เราไม่กะเกณฑ์ว่าจะต้องกี่ปี หลายคนมองว่าเขาพร้อม แต้วได้ตอบว่าเรื่องนี้วัดอะไรไม่ได้ เพราะทุกอย่างอยู่ที่คนสองคน ซึ่งตอนนี้ก็แฮปปี้ดีกับสิ่งที่ผ่านมา